สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม ฮานอยสูตรสองตัวรูด ประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับวันที่ สิบแปด แอดมินให้รูดไปที่ เจ็ด นะครับผมกับ แปด นะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ เจ็ด นะครับผม แอดมินก็เจาะไปที่ เจ็ดศูนย์ นะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ และก็ เจ็ดหก นะครับผม สำหรับ แปด นะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ แปดศูนย์ นะครับผม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แล้วก็ แปดเจ็ด นะครับผม คู่ชุดรูดนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม สำหรับ สาม ตัวนะครับผม สาม ตัว แอดมินก็ให้ไปที่ แปดเจ็ดสี่ นะครับผม หนึ่งแปดสอง ห้าแปดสี่ แล้วก็ เก้าแปดเจ็ด นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับผม สี่สี่ ห้าห้า เจ็ดเจ็ด แล้วก็ แปดแปด นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ไว้พิจารณานะครับผม ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผม เป็นสูตรคำนวณของแอดมินเองนะครับผม คำนวณจากสถิตินะครับผม และก็กำลังวันนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการหาตัวเลขสวยๆนะครับผม มาให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้อง มีความโชคดีนะครับผม เฮงๆปังๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ